สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ วันวาเลนไทน์วันนี้แอดมินมีกระเป๋าชิ้นเล็กๆค่ะ ที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ คุณผู้ชายจะซื้อให้เป็นของขวัญในวันวาเลนไทน์ให้กับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าตัวกระเป๋าเนี่ยสามารถใส่ พวกแปรงแต่งหน้าก็ได้นะคะ อุปกรณ์เครื่องเขียนดินสอปากกา ก็สามารถใส่ได้เช่นกัน โทรศัพท์ เล็กไปไม่สามารถใส่ได้ค่ะ เป็นกุญแจบ้านกุญแจรถก็สามารถใส่ได้นะคะ แต่เขาเนี่ยมีขนาดเล็กหยิบจับใช้งานได้สะดวกมาดูขนาดของกระเป๋ากันก่อนนะคะ จากซ้ายมือไปขวามืออยู่ที่ 8 นิ้วค่ะ ส่วนความสูงจากบนลงล่างอยู่ที่ 2 นิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยหยิบจับได้ถนัดมือนะคะ พกพาก็ง่าย ข้อดีของกระเป๋ารุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือดูแลง่ายค่ะ เป็น ตัวกระเป๋าเนี่ย วัสดุเขาเป็นแคนวาสผสมกับหนังนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการทำความสะอาดก็จะสะดวกง่าย สามารถ ทำความสะอาดได้ด้วยตัวเอง แถมกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยเวลาเลอะก็จะมองเห็นยากนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นสีชมแบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณกำลังมองหา ของขวัญในเดือนแห่งความรักนี้ แอดมินแนะนำ ชิ้นนี้ค่ะ ถูกใจชอบใจทักทายกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ